หลักการง่ายๆเลยนะครับ ถามว่ากิเลสคืออะไร ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ถ้าวันนี้นะครับ คนดูนะครับ มีความอยากได้รถนะครับ พอเราอยากได้รถนะครับ ความอยากมันเกิดคำว่ากิเลสนะครับ แล้วถามว่าแล้วถ้ารถไฟไหม้กิเลสจะอยู่หรือกิเลสจะหาย ติ๊กตอกติ๊กตอกยังอยู่นะครับ เพราะว่าต่อให้รถหายไปนะครับ กิเลสก็ยังอยู่นะครับ ความอยากได้ของเราก็ยังอยู่นะครับ หมายความว่ารถจะอยู่หรือรถจะไม่อยู่นะครับ กิเลสเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าเราจะอยากได้อะไรนะครับ จะเป็นรูปธรรมหรือนามธรรม กิเลสเราก็ยังอยู่นะครับ ต่อให้สิ่งเหล่านั้นจะไม่สามารถที่จะจับต้องได้ แต่จิตใจเราก็ยังมีความอยากได้นะครับ โดยเป็นเนื้อแท้ของมันอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วหลักๆเลย สิ่งที่ธรรมะสอนนะครับ คือเรื่องของการจิต เรื่องของจิตใจนะครับ เรื่องของการรู้จิตของตัวเองว่าจิตของเราคืออะไรนะครับ การรู้เท่าทัน แต่ไม่ใช่การหนีปัญหานะครับ